แรด แกสิแรดฉันไม่ได้มีหนอ
อืม ขอบคุณค่ะ
แกสิแรด สารแหน่ จะแรดไม่แรดก็คลองตัวมาถึงตอนนี้อย่ามาสารแหน่
เขาบอกเหรอ
คะ
เขาบอกเหรอ
ก็เขาบอกว่าแรดอะ แกสิแรด แรดมันทำอะไรผิดหรอ แรดค่าตัวจะแรงกว่าแกก็ได้นะเพราะแกจะไม่มีค่าเลย อย่ามาสารแหน่ ว่าคนอื่นแรด ค่าตัวมันแพงเท่าแรดตัวนี้หรือเปล่า คนที่จะด่าฉันแรดได้คือแม่ฉันเท่านั้นแกไม่มีสิทธิ์ สารแหน่ ต่ำตมก็อยู่ส่วนต่ำตม อย่ามาสู่รู้ นี่ขนาดแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้ ยังมาใช้คำยังมาบอกว่าแรด แรดบ้านแกสิ แกเนี่ยว่าคนอื่นไม่พอนะสติไม่มีต่างหาก แรดบ้านแกหน้าตาสวยแบบนี้เลยเหรอ ฉันอยากจะเชื่อเลยอยู่ที่ไหนมา
โลกแบบ <coughs> อันนี้ พูดเรื่องส่วนตัวนะ บนโลกใบนี้แบบบางทีเรา
คะ
หรือคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้ยินดีกับความสุขหรือความ สำเร็จของคนอื่นทั้งหมดแต่จะมีคนสองจำพวกหนึ่งคือยังอดทนที่ไม่แบบแสดงออกมาอีกพวกหนึ่งที่อดทนไม่ได้ต้องแสดงออกมา
ฉันได้ดีแล้วไงโอ้ย คุณได้ดีอ่ะไม่ได้เลยขอด่าหน่อยเถอะอย่างเงี้ยเหรอ ฉันไม่ได้เป็นทาสให้แกด่าค่ะเพราะฉันด่าแกกลับค่ะไม่เคยยอมใครอยู่ละแกไม่ใช่แม่ไม่ใช่พ่อฉันไม่ใช่แฟนฉันไม่ใช่คนรู้จักฉันเนาะ มาด่าสิฉันได้แหกหัวกลับ เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะฉันไม่ไหวอ่ะฉันมันใจไม่ได้เลยอ่ะเฮ้ยแรงจังเลยอ่ะพี่เก่งอ๋อแม่ฉันด่ามาบ่อยแล้วค่ะแต่เด็กค่ะ อย่ามั่นค่ะไม่ได้เจ็บวันเนี้ย
อันนี้สามชิ้นเนาะ
ใช่ค่ะ คำเนี้ยแม่ฉันด่ามานานแล้วค่ะ ด่ามาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แม่ด่าถึงได้ดีค่ะ เนาะ หัวจิปวด <laughs> แต่งตัวอย่างกับแม่ชีติดกิฟขนาดนี้พี่เก่งเข้ามาอีกขนาดไหน
นั่นสิ
นึกออกปะ อุ้ยถ้าใส่เดี่ยวใส่คล้องคอมาอะไรก็จะว่าอีกอย่างหนึ่ง จะด่ายังด่าผิดผิดถูกถูกอุ้ย นึกออกปะ แต่งตัวเรียบร้อยขนาดเนี้ย อุ้มเด็กเลี้ยงดูเด็กขนาดเนี้ย
เพราะว่า
ติดกิ๊บแบ๊วขนาดเนี้ย
อันนั้นส่วนตัวครับ
ใส่เสื้อสีขาวคอลูกไม้ขนาดนี้ เล็ด ว้า ด่าแอบแบลว่าอีกเรื่องหนึ่งนึกออกปะ
เออ
เอ้ยใช้คำด่ายังผิดอ่ะไม่ฉลาดเลย
เออ เออ
ไม่ฉลาดด่าผิดไปหมด แค่คิดจะ กัดเก็บกัดเงียบเงียบคนอื่นยังเงียบผิด มันต้องแบบวิแอบแบล
เอออ่า
เข้าเรื่อง
อืม
นึกออกปะก็จะบอกว่าแบลแอบแบลบ้านแกสิอันนี้แกแบบด่ายังด่าผิดอ่ะ ชุดนี้จริงๆเปลี่ยนกางเกงเข้าวัดได้ ผ้าถุง หืม
เดี๋ยวก็เดือดร้อนพี่อีก เอ็ดชุด
ด่ายังไม่ฉลาดด่าเลย ไปตั้งสติใหม่ก่อน ซ้ำว่ะ ขาย
นี่มาจากไหนอะดอกใหญ่มากเลยอะ
โรงแรมให้
หรอ อ๋อเหรอเอาเนาะ
ลดเนาะ
ออกไป เมื่อกี้ไปเปิดดูรูปหนึ่งรูป
นางหมออนุลาบุญโอ้ไม่ร่วมบุญด้วยค่ะเสนียด <laughs> เอาเลยมาร่วมบุญด้วยเอ่ย อย่าพบอย่าเจอค่ะคนแบบนี้มันไม่ฉลาดค่ะพักค่ะอันนี้ก็ซ้ำค่ะ ไม่ค่ะไม่รู้จักค่ะไม่ยุ่งค่ะ ไม่ขอเจอค่ะพบนี้พบหน้าก็ไม่เจอค่ะอนุโมทนาบุญไง
เขาบอกว่าไงนะ
บอกว่าจะเข้าวัดไงไม่ได้เข้าด้วยค่ะ ต่างคนต่างเกิดค่ะ น่าจะไปเกิดภพภูมิไม่ดีไม่คบค่ะไม่คบ <laughs> พี่เก่งคบเขาไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ค่ะฉันไม่คบกับใครที่อยู่ดีไปด่าคนอื่นฉันไม่คบ เห็นฉันแบบนี้เห็นฉันเป็นนางร้ายฉันไม่คบ น้ำก็ไม่กวด ไม่เอา ไม่ร่วมเวรร่วมกรรมไม่ร่วมบุญไม่ร่วมอะไรเลยน่ากลัวขนลุกพี่เก่ง
ตู้เลยอ่ะเป็นเม็ดเลย
<laughs> เฮ้ยสนุกจังเลย กบทำให้ฉันตื่นนี่นั่งยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่มันดึกแล้วเหรอเนี่ย
เขา
วิ
บอกทำให้กบฉันตื่นเลย กบจัดหนัก
อันนี้แสดงว่ายกบล็อกมายังไม่ได้แกะดิ เฮ้ยแกะดีกว่ายังไม่เล่นเก็บ ไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะไปช่วยพี่จุ๋ม